สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันทุกๆคนด้วยนะคะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Jane Me II นั่นเองนะคะคุณผู้ชม มาอยู่ที่ช่องนี้นะคะเจ๊เจนส่วนมากจะรีวิวเป็นค่าย PP นะเพราะว่าเจ๊เจนชอบช่วงนี้ชอบค่าย PP แล้วแหละรู้สึกตกหลุมรักนะคะตอนนี้อยู่ที่เกม Big bass Bonanza คุณผู้ชม ทุน 236,000 นะคะไป ก็ไม่รีรอโอ้ยนี่ bet สูงสุด 7,500 ว่ะ 7,500 นะ bet สูงสุดนะขออนุญาตเปิดแค่ bet 3,750 พอคุณผู้ชมถ้าดัน bet สูงสุดไปปุ๊บเจนเกรงว่ามันจะไม่จ่ายนะคะเกรงว่า scatter มันจะไม่ลงนะเกมนี้มันหินตรงที่มันไม่มีที่ให้ซื้อนะคะเราต้องพึ่งดวงล้วนๆคุณผู้ชม ใช้ดวงหนักมากนะคะเกมนี้ ไม่เชื่อก็ลองดู นี่ bet 3,700 โอ้โหเต็มเต็มตรงนี้สวย big win มาโอ้โห 60,000 นะคะ 3,750 ได้เยอะอยู่เยอะนะเยอะเลยแหละ 60,000 คุณผู้ชม เรื่อยๆไม่รีบเรื่อยๆไม่มาก็จะเพิ่ม bet ไม่ลดนะคะความดันทุลังนี้ต้องเจเจนให้ยืนหนึ่งเรื่องความโลภคุณผู้ชม มา bet 4,500 นะอุ๊ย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  เชดไม่มาคุณผู้ชมกล้ามาเหรอเมื่อกี้เปิด 3,700 ยังไม่มาเลยนะ มาก็เกิดไปแล้วคุณผู้ชมถ้าเปิด 4,500 นะ bet ต่ำมันยังไม่จ่ายเลยคิดว่า bet สูงมันจะมาไหมนี่เห็นไหม ไม่ออกนะคะเราก็จะหมุนแบบนี้ไปเรื่อยๆคุณผู้ชม เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพปลานะคะ คือเหมือนจะไม่รอดเลยว่าสภาพเหลือ97เอ้ยเหลือ 93K โอ้โหโอ้โหให้ตายเถอะโอ้โห เลิศที่สุด เลิศเลิศเลิศ โอ้ยไม่ลงคุณผู้ชม เข้าสู่เส้นทาง 50,000 สุดท้ายนะคะ เอาเถอะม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 าเถอะ ตัวเดียวโอมเรียงอุ้ย มันเลยไปนิดเดียวเองนะ ไอโตมา ไม่ไหวแล้วเบ็ด 5,200 ไปเลยแล้วกันนะคุณผู้ชม ไปอีก3ทีตึ๊บ โอ้เอ้า นั่นละฮะ นั่นละ เหลือ 4,906 ป๊าด รู้สึกงืดมากนะคะเกมนี้เจนเอามา 203,000 เหลือ 4,900 เข้าเบ็ด 5,250 จ่ายไหมก่อน เหมือนจะเกลือเลยนะคะคุณผู้ชม อาลุโอ้โหลงมา 52,000 เมื่อกี้ปลาตัวเป็นแสนลุงไม่มา ปลาตัวเป็นแสนลุงไม่มา เจนว่าน่าจะเรียบร้อยที่นี่แหละน่าจะไม่ได้คูณหรอกไม่น่าจะไม่ได้คูณ2เพิ่มนะหรือว่าบอกพี่ดูดิ ลุงมาแค่ตัวเดียวอ่ะเหลือ3หมุนแล้วเนี่ย3หมุนสุดท้ายนะคะ2หมุนลุงลุงลุง ลุง ลุงทำงานหน่อยสิลุงไม่ค่อยทำงานเลยอะ โอเคโอเคเอ้ย ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่1หมุน1หมุน เฮ้ยลุงลุง หมุนสุดท้ายลุง ชิด โอ้ย คุณผู้ชมไม่ มันเหลือ 4,900 อ่ะ แล้วมาแบบเนี้ยโอ้ยปีกล้ามา เรียบร้อยนะมา10คูณ2ผู้ชมตอนนี้ 280,000นะจบฟรีนี้ก็พอเถอะเจนอย่ามาเล่นอีกเลยนะ Big Bass Bonanza เนี่ยใจหายใจคว่ำวะไม่ไหว comeback ไหมเนี่ย เหมือนจะ comeback อยู่กำไร 50,000 นะคะ ก็พอแค่นั้นก็พอเถอะเอาดีๆคือไม่ต้องโลภอะนะ <laughs> ตัวเองก็จะไม่ไหวตัวเองก็จะไม่รอดแล้วแทบจะร่วงนั่นไม่มาเลยเห็นไหม โอเคได้อยู่4หมุน เออสวยสวยได้อยู่สวย mega win คุณผู้ชม โอ้โห 210,000นะคะวันเน้นเน้นมากเน้นมาก เน้นมากอีกดู เก่งจนแบบว่า เก่งจนแบบ ตูดโคตรเก่งไงตอนเนี้ยหมุนสุดท้ายไม่มาแล้วหรอมาแค่นี้หรอ โอ้ยได้อยู่ โอ้ยแต่ว่าเราไม่ได้ไปต่อนะคะเราไม่ได้คูณ3เราก็ไม่ได้บวก10ต่อแล้วเพราะว่าลุงมาแค่2คุณผู้ชม super win นะคะ 252,000 โอ้ย เป็นการเล่นเกมนี้ที่ คือแบบ โคตรกดดันนะ ไม่รู้สิ 742,875 คุณผู้ชม มัน เกินจะเยียวยาจริงๆนะเกิน ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดนะ <laughs> คือถ้ามาแบบเนี้ย อย่าหาทำนะคะ Big Bass Bonanza อย่าหาเป็นแบบนี้อีกรอบเลยโอเคทุน 230,000นะกำไรมาที่ 500,000 นิดๆนะคะคุณผู้ชมมันมาอยู่มันเข้าให้เบ็ด 5,000 เลยแหละคุณผู้ชมถือว่าเจ๊ดวงมาได้อยู่วันนี้หลังเลขออกก็ยังไหวอยู่นะคะเจอกันใหม่เกมหน้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์เจนด้วยนะคะบ๊ายบายขอตัวลาก่อนอยากตามใต้คลิปแล้วกันนะจ๊ะสวัสดีจ้า